นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม จบสามครั้ง วันทานังก้มกราบคือพระไตรโนรัตแก้วขอย่อ ไว้ ที่สูง พุทธองค์ผู้เลิศล้ำคุณพระธรรมอันประเสริฐคุณพระสงฆ์ผู้เลิศฟ้าบุญของข้าได้พบพัน นอกจากนี้ขอก้มกราบแด่ท่านผู้ญาทานขอวันทางขอสัมมาคารวะท่านผู้ปารมีโดน จะเลินพร สาธุชนทั้งข่ายสบายดีทุกทุกท่าน เมื่อนี้อาตมาสิได้มาจากปากตานทำนองแหล่เทศนา เออเอาละยกไว้ ยอยกไว้เถิดพระเกียรติคุณความดีแนวใดดีใดงามยกถวายหมดแล้ว ยังแต่เฮานี้แล้ว มาคานิ่งถึงกรรม บุญคุณพ่อและแม่ คุณเพื่อนหลายโนเทียงแทนสุดสิเอื้อนได้อันไข คันบ่มีพ่อแม่เฮาก็เกิดบ่ได้ บ่มีชื่อเป็นคุณ เด้อโยมเด้อ บ่ได้มีตัวตนดอกอยู่มาป่านนี้ คิดให้ดี สิเห็นพอไผเด้น้อ ให้เฮาเกิดผู้ประเสริฐคู่นั้นก็คือแต่พ่อแม่เฮา คิดขึ้นหลังตั้งแต่เขา สมัยเมื่อยังเป็นเด็กโอ้ยตอนที่เฮายังเล็กก็ยังเดินบ่เป็นก้าว พ่อแม่สาวมืออุ้ม บาดเดินทางได้อุ้มเจีย คือสนุกเอาเหลือยามเพิ่นพาเคลื่อนย้ายให้เฮาไปขึ้นเคียงของ คือจังมวนกะลอ จากตบบาโนตบหัวโอ้ยลังเธอจับหูหันระวังทางมันโค้ง เลิงเลิงห้องมือตบหัวคือกองกับทั้งห้องปีบโห โอ้พ่อเอ้ยแม่เอ้ยเจ้ากะบ่โมโห ถือว่าเป็นลูกเต้าคุณเจ้าจังแม่นหลาย เว้าพื้นเลี้ยงลูกนั้นจังแม่นเลี้ยงยากหายกลัวสิใหญ่เป็นพวง กลัวสิโตเป็นให้กะใหญ่มาขนองการสุมบุตรตาบ่เห็นหัวพระคุณน้อง ให้คิดอ่าน ยังบ่ทันแต่งงานลูกบ่กวนเอวห้องบ่เห็นมองเจ้าข้าคุณ ยามเมื่อหนูกัดหูจังหูจากคุณแมวยามเมื่อลูกแขวนข้างแขวนแอวจังหูจากคุณพ่อแม่ อันนี้เพิ่นเว้าไว้ถือแท้อันคำเขาเจ้าเก่าหลัง ในมือนี้จังว่าเป็นวันแม่ คิดฮอดแม่เด้น้อง โอ้ยจังสิขอบรรยายดอกว่าไปเพียงย้อน พันละนะมาถึงข้อการแทนคุณของพ่อแม่เว้าแต่เพียงย่อย่อเป็นข้อสิก้าวไข อันนี้คุณพ่อแม่นั้นใส่กะนักเกิงผู้พาลูกคำเอ้ย แม่นสิเอายังซาเทียบทันบ่มีได้ แม่นไผไผก็เห็นหัวบ่ถูกคน ล้นเปียม เฮียนสิได้บอกแจ้งเป็นข้อเทศนา ฟังจักหน่อยขอเวลาหน่อยหนึ่งอาคอยสิกล่าวเป็นคำก่อนคุณบิดาบันดอนดอกมากไม่กะหลายแทง ส่วนว่าเฮานั้นแม่ สิแทนให้ทำแนวใดสิคุ้มค่า อาตมาสิกล่าวเว้าอันของเก่าต่อพระคุณ หาประการจะได้บุญสิอบอุ่นบุญสนองลูกคำเอ้ยเว้าตามของพระสัมมาเทศนาเอาไว้ ข้อที่หนึ่งคือการให้กระแทนคุณเลี้ยงตอบตามระบอบแบบเบื้องให้เขาเลี้ยงตอบสนอง เลี้ยงพ่อแม่นั้นจะต้องบ่บกพร่องทั้งหลายคำเอ้ยทั้งกายใจให้สมบูรณ์ที่เกิดคุณควรค่า ธรรมดาของคนเฒ่าสิใจเบาแด่จากน้อย หาดังเทือข่ายกับทาลูกน้อยอ่อยบางบะเทืองอน เอออย่าให้เพิ่นเลือดห่อนอุกอังขังโอกเด้อคำเด้อ ข้อที่สองให้โยโยกกะจากงานที่เคยสร้าง เพราะว่าสังขารล่างเพิ่นลุยลาบอกกาแก่ อย่าให้พ่อแม่สู่ดอกสู้คำอีกต่อไป โปรดภาระเพิ่นไว้ให้เข้าวัดฟังธรรม กิจกรรมทำท่านคู่สู่แนวประสานไว้ ข้อที่สามดำรงให้วงตระกูลของท่านได้แก่การก่อตั้งตามแท้พ่อแม่ตน ให้หมู่คนโนได้ยอง สู่เสิร์ชวงตระกูล จงเพิ่มพูนความดีให้เกิดมีมวลพร้อม ข้อ ที่สิบประพฤติตนเป็นคนน้อมถนอมใจพ่อแด่แม่แด่เด้อ อย่าได้เห็นแก่ดินก็เลยลวงบ่ห่วงงาน มรดกพ่อแม่ทานเพิ่นสิแบ่งตามขบวนประพฤติตนให้สมควรสิฮับมูลคูณคำเนี่ยข้อที่ห้าทำบุญสร้างย้ำเพิ่นวางสีบจากฝากกุศลโนส่งให้กหาทานอุทิศผล เออคุณเพิ่นหลายมากล้น คุณพ่อแม่หลายมากล้น พ้นที่พันละนาง บุตรธิดาอย่าลืมแทนตอบสนองสองท่าน คิดแต่เพียง ให้คิดเบิ่งแด่เด้อโยมหาประการที่ใครแจ้งให้สมบูรณ์อย่าบกพร่อง คนก็จังได้ยองดอกย้อนนาเจ้าว่าดีนานเด้อนา ดูคำเอ้ย จังว่าโอเดโน คันบ่เฮ็ดแบบนี้เขาสิว่าหมาหมู่ทั้งเป็นลูกอกตัญญูหมู่คนกะยันเยยขอเสลยพ่อหูกตัญญูสิดีเลิศเกิดมุ่งคุณยิ่งแล้วสิเห็นแก้วเจ้าข้าคุณ เพิ่นว่าต่อกลางให้นั่นเป็นแก้วของกาเพิ่นว่าน้องกลางหน้าหากเป็นแก้วของเขา ซุ่มผู้โทผู้เฒ่าหากเป็นแก้วลูกหลานก็เห็นเสินทุกทุกทานกะนิ่งแห่งมันดาล ทั้งบิดาพ่อแม่ตนนั้นทนเลี้ยงเพียงแต่มันมีทองกับปุ่นปองตุ้มตอมทอมจนลูกออกมอมกะนมจูกะสู้กิน จังว่ายุ่งแลเห็นบ่ให้ไตตอมกาดเบิ่งให้ดีวิพาดได้สอกหาป้าแป้ง จังแม่นแพงเพี้ยนเลี้ยงแม่นเบิดเปลืองก็ต้องจ่ายทั้งลูกหญิงลูกสายว่าแม่นหักทอเท่าเสมอดามเจ้าดังการ โอ้ยเพราะว่าลูกนี่นั่นก็เป็นหนึ่งเป็นส่วนของชีวิตแนบสนิทดวงใจอุ่นพระทัยมาเห็นหน้า คำแรงมา เพียงพร้อมอยู่ดอมกัน พ่อแม่ลูกกินข้าวแรงนั่งล้อมได้เพียงพร้อมคู่สู่คน คือจังดีคือจังสุขยิ่งล้นจำปาปนกับผักดอง ทั้งเจ้าบ้องของประจำแซ่ทุกคำบัดยำจำเสร็จแล้วหันไปยำปูนผู้เขียวหมากแม่นทุกยากกะบ่ฮ้อนใจกะสู่จะซื่นลายมองเห็นน้องหยอกอายมองเห็นอายหยอกน้องคือจังของในอุลางบาดย้ำนอนก็ได้นอนเต็มตาตื่นขึ้นมากะละหายง่วงว่าแม่นโลกกว้างจักกวาลบ่สุขทอนสะแล้วมีลูกเต้ามีพ่อแม่ยังสะเทียนอยู่ดายังสะอ่อนโอนเสือนมานุเสือนมานุนอ